พาไปสวรรค์ก็มีลางเทื่อ ลางเทื่อก็พาไปนรก เว้าสู่ฟังดอกว่า เพิ่นว่าสวรรค์นี่มันเป็นจั่งใดเนาะพ่อใหญ่ เดี๋ยวนี้นะครับ สวรรค์แดนว่างเพราะคนนี่ครับ ไปนรกหลายตัวเพิ่นว่า สวรรค์คนบ่ใคร่ไป มันก็เลยว่าง เพิ่นว่า แดนสวรรค์จั่งว่าง คนไปหน่อยบ่ค่อยหลาย เมืองจาตูมเขตค่ายก็ยังว่างแดนสวรรค์พี่น้องเอ้ย ดาวดึงส์อินทราครับประกาศมาว่ายังว่างและยังว่าง เมืองยามาก็คือนั่น โดสิตาก็โดยดังนิมมารตี คันเป็นแห่งว่าง คนไปหน่อยเกือบบ่มีหม่องนี้ ปริมิตนะครับ ว่ามิตาวานีสั้นใหญ่นะครับ สูงภูมิ เลยบ่มีขึ้นไปเกิดว่างหลาย ดินกะกว้าง คนทั้งปวงครับ ไปผุ่นโลกกันครับ บ่อนฮ้อนใหญ่พุ้น มีแต่เฮฮ่ำไห้ทั้งฮ้องแม่นส่งเสียง ผู้ข้าแนะนำให้หลีกเลี่ยงนรกใหญ่ไฟกันเด้อ ไปสวรรค์กันสาสิห่างไกลไฟฮ้อน หม่องหั้นว้าย สนุกนอนสนุกเทิงสนุกกินสนุกนั่งได้แม่ใหญ่ สนุกฟังเทพไทยทั้งค่ายเป่าปี่สัง สนุกนั่งอยู่ใกล้ทิพอาสน์อักษรศรี สนุกฟังดนตรีนั่งเฮียงอัปสรไทย มีเท่าใดก็ชมได้จนพอใจนะครับ เทพกินดินสวรรค์มีแต่ทองอ้อยต้อยอาภรณ์ผ้าก็แม่นทอง เว้นแต่ข้าวและน้ำนะ แนวอื่นนั่นเป็นทอง เว้นแต่กายผิวพรรณส่วนอื่นเป็นทองแท้ อยากขอจากับสาวแหล่ อยากขอจากับสาวกำ อยากไปบ่ละน้องสาวสวรรค์ฟ้าบ่อนเจริญ คันอยากไปเพิ่นเว้าให้สร้างแต่งนี่ครับ ยนต์ญาณเด้ ให้ทำทานกันสาจั่งสิไปสวรรค์ได้ ญาณที่สองจงจำไว้ครับ คือศีลนี่ให้น้องแต่งเด้อ คันบ่แต่งบ่มีทางสิขึ้นสวรรค์ฟ้าให้จื่อจำ ญาณคือศีลเพิ่นเว้ามีห้าอย่างนะครับ กลไก บ่มีหลายเลยครับ แขนงญาณ ส่วนน้ำมันนั่นบ่มีเพิ่ม มีแต่เติมให้ดีขึ้น สาวผู้ฟังครับ จักฮู้บ่น้อ คันหวังว่าอยากพ้อสวรรค์ฟ้าจงเฮ็ดเอา ญาณที่สามเพิ่นก็เว้าให้ฮู้แต่งภาวนา อยากให้มีแนวคาส่วนจิตใจให้มันแจ้ง จิตใจเฮามันแห้งพอปานนาขาดน้ำท่า พอปาน เพิ่นว่านาขาดน้ำมันก็เลยแห้ง อยู่บ่เซาซะแล้วพี่น้องเอ้ย พระสัมมาเพิ่นตรัสกล่าวเว้าให้เฮาซุ่มนี่ครับ ถือเย็น ใจเป็นเข็ญให้เฮาหนี ใจบ่ดีอย่าเอาไว้ ว่า เอาใจดีมาเข้าใจของเฮานี่ครับ ให้ใสส่องเด้อพี่น้องเด้อ สร้างยนต์ยานอย่างถูกต้องอย่ามีของและค่า สร้างยนต์ยานไปสู่ฟ้าอาศัยแห่งศีลธรรมนั้น บ่อาศัยยนต์ยานเครื่องยนต์ขนล้อ ไผมีศีลบ่ตกส่อ ไผมีธรรมบ่ตกต่ำเด้ กุศลกรรมของเที่ยงแท้เมือฟ้านั้นแน่นอน เพิ่นว่าไว้ตั๊ว น้อยใหญ่สัตว์สาเกิดขึ้นมาอาศัยกรรมจั่งเกิดเป็นสัตว์เชื้อ ทุกข์เอาเหลือเพราะคนฆ่า เกิดเป็นปลาเขากะอ่อม เกิดเป็นปอมไต่ไม้เขาเอาบ่วงยักคอ เป็นงัวควายได้แก่ล้อคาดครับไฮ่ไถนา กุญชโลพายสารเขาขี่คอนะครับ เอาขอทื่น เกิดเป็นคนอย่าสู่ฝืนทำชั่วให้กลัวเกรงบาปสิไล แต่ไปเกิดเป็นสัตว์หยังก็ได้คันโตเจ้านะครับ เฮ็ดดีพี่น้องเอ้ยเนาะ